นี่ไปดูทางฝั่งของ YAMAHA กันบ้างนะครับโอ้โห pavilion เขาก็เล่นใหญ่ไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าเอานักบิดนะครับระดับโลก สอง คนนะครับมาเจอกับทางฝั่งของแฟนๆนะครับทั้งฟาบิโอกาตาราโรแล้วก็อเล็กซ์ลินนะครับก็ที่ YAMAHA ครับ จี พี Pavilion นะครับปีนี้ก็สร้างเสียงฮือฮาได้อีกแล้วนะครับนำสุดยอดรถแข่ง YAMAHA วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ของ สอง นักนักบิดระดับโลกอย่างกวาตาราโรหมายเลข ยี่สิบ นะครับแล้วก็อเล็กซ์ลินหมายเลข สี่สิบสอง มาร่วมจัดแสดงใน Monster Energy Yamaha MotoGP Zone ภายในบูธเนี่ยพบกับนักแข่งตัวแรงรุ่นต่างๆ อีกมากมาย ทั้ง YAMAHA R อาร์ หก นะครับที่ใช้ลงทำการแข่งขัน World Superbike Championship สองพันยี่สิบสี่ ในรุ่น World Super Sport หกร้อย นะครับส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ครับที่ต้องมีทุกปีก็คือการได้สนุกเร้าใจกับเครื่อง Moto Trainer นะปีแล้วผมมาให้ลูกไปลองเหมือนกัน มันเหมือนมากเลยนะฮะที่เป็นเครื่องฝึกจำลองสนามแข่งขันชั้นนำของทั่วโลกมาให้แฟนๆ ได้ทดลองขับจริงๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยบูธ YAMAHA ก็ยังเอาใจสายช็อปนะครับด้วยการนำสินค้าลิขสิทธิ์แท้จาก YAMAHA มาให้เลือกช็อปแบบจุใจ สุดพิเศษกับคอลเลกชัน YAMAHA Special Edition สองพันยี่สิบสี่ ในราคาพิเศษที่มีจำหน่ายใน YAMAHA จี พี Pavilion เท่านั้น ซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับของการแข่งขัน พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นใครมีบัตรแล้ว อย่าลืมมาเจอกันได้ที่บูธ YAMAHA นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรเข้าชม สามารถเข้าไปร่วมเชียร์การแข่งขัน MotoGP แบบ แอล อี ดี จอยักษ์ไปพร้อมๆกันที่บูธ YAMAHA ครับ